สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับพบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมครับ กับเหรียญเจริญพรเมตตามหานิยมนะครับ ปี 2566 นะครับ เป็นเจริญพรบนนะครับ รูปแบบเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ตัวอย่างวันนี้ก็มีมากมายหลากหลายเนื้อส่วนใหญ่ตัวอย่างจะเป็นเนื้อหลักไปก่อนเลยนะครับอ่ะขอเชิญองค์ที่ผมชอบก่อนเลย องค์นี้ครับ องค์นี้ครับข้างในด้านในนี่เป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ ก็จะมีกระดาษหุ้มอย่างนี้นะครับ ด้านในเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับด้านโอ้โหนี่ไง ชอบเพราะอะไรพี่ดูดินี่ครับกล่องนะเขียนว่าหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับข้างในก็วัดเขาแก้วทองนะครับนี่ มาดูครับเขาเลยคือเนื้ออะไรครับ โอ้โหสวยถูกใจสิทธาโอ้โหนี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับต่อคำว่าพิเศษตอกนวนวะ ต่อโค้ดเขาแก้วทองนะ เป็นนวะหน้ากากเงินหมายเลข20ครับโอ้โห เหรียญนี่มาดูครับเหรียญคล้ายๆแอ่งกระทะขอบๆเล็กๆเลยนะครับ ด้านหลังครับนี่ครับเป็นเหรียญประกบอย่างนี้เลยครับ ประกบนวะหน้าหลังเอาเรื่องโอ้โห ด้านหลังก็เป็นลงยาพื้นส้มครับโอ้โหเหรียญประกบอีกแล้วนะเนี่ยโอ้โหสวยถูกใจเหรียญนี้เหรียญที่หนึ่งอ่ะเอาเหรียญที่สองเอาเหรียญที่สองธรรมดาก่อนนะเอาเหรียญธรรมดานะเหรียญที่สองเนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับอัลปาก้าลงยา พื้นม่วงนะครับนี่ด้านหลังมีตัวอย่างพอดีเลยนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้หน้าหลังไม่มียันนี่หน้าหลังเป็นหน้าหมดเลยนี่ครับด้านหน้าจะเป็นเนี่ยพิมพ์ครึ่งองค์เขียนว่าเจริญพรนะนี่เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ต่อโค้ดเขาแก้วทองเหมือนกันด้านหลังเป็นยันดวงแล้วก็มีคำว่าเมตตามหานิยมอันนี้เบาๆอันนี้เบาๆให้ดูก่อนต่อไปครับนวะอีกหนึ่งอันนี้นวะอะไรอ่ะ อันนี้นวะนะเดี๋ยวผมขอดูนี่นวะเหมือนกันหรอโอ้โหนวะเหมือนกันนะครับมาดู นวะนะครับอันนี้เป็นนวะลงยาไล่สีนะครับ นวะนะลงยาไล่สีนะครับ เป็นนวะหลังยันเหมือนกันนี่ตอกเขาแก้วทองตอกนวนะครับ นี่เลขโค้ดอยู่นี่อันนี้เป็นเลขโค้ดอะไร เลขโค้ด2ตัวเดียวโอ้โหเอาเรื่อง <laughs> ส่วนใหญ่เลขของตัวเดียวเยอะด้วยนะชุดนี้ที่ผมมีนะครับอ่ะต่อไปครับต่อไปอ่ะเริ่มขึ้นเนื้อบนละ งาช้างเนื้องาช้างโอ้โหโอ้โห ห่ออย่างนี้เลยนะครับเนื้องาช้างนะโอ้โหเนื้องาช้างครับเอาเรื่ององค์นี้ โอ้โห ดูดิ เนื้องาช้างเป็นงานแกะสลักใช่ไหมครับเนี่ย เพราะปั๊มไม่ได้อยู่แล้วเนาะเป็นงานแกะสลักนะ โอ้โหรายการที่10จะสร้างกี่เหรียญเนี่ย โอ้เป็นรายการที่10นะครับจะสร้างกี่เหรียญครับ โอ้โหหมายเลขมองไม่เห็นอีก เอาเรื่องนี่หมายเลข4หรือเปล่าเนี่ย หมายเลข4หรือเปล่าองค์เนี้ยโอ้โหเอาเรื่องครับ เอาเรื่องงาช้าง ต่อไปครับต่อไปเริ่มไปเนื้อเงินมั่งเนื้อเงินมาดูเนื้อเงิน เนื้อเงินเป็น โอ้โหผมขอไม่แกะซีลนะครับขออนุญาตนะ เป็นเนื้อเงินหน้าหลังยาแดง masterpiece นะครับองค์นี้หมายเลข2ตัวเดียวนะครับ นี่ลงยาแดงหน้าหลัง masterpiece ด้านหน้าก็ยาแดงนะครับขออนุญาตไม่ได้แกะซีลให้ดูเผื่อเจ้าขององค์เจ้าของคนต่อไปเขาชอบไม่แกะซีล <laughs> ต่อไปครับ โอ้ยเงินหน้ากากทองคำละ2องค์เลยเหรอเงินหน้ากากทองคำนี่แบ่งปันพี่เป็น1องค์แล้วนะครับเป็นยาเขียวด้วยแบ่งปันไปนี่เป็นยาอะไร โอ้โหนี่เป็นยาฟินิกครับนี่ เป็นยาไล่สีฟินิกนะเป็นไล่สีนะครับนี่เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับด้านหลังก็ masterpiece เลยครับ องค์นี้หมายเลข1ตัวเดียวเอาเรื่องหรือเปล่า1ไหม1หรือ6อ๋อหมายเลข6นะ หมายเลข6ตัวเดียวครับองค์นี้หมายเลข6ตัวเดียวนะเอาเนื้อเงินนะเอาต่อไปครับ ต่อไปเป็น เนื้อ หน้ากากทองคำอีกหนึ่งอันนี้เป็นพื้นฟ้านะครับ เงินหน้ากากลงยาทองคำลงยาพื้นฟ้าผมแบ่ง ยาเขียวไปโอ้โหข้างหลังก็ลงยาเฉพาะตัวนี้ตอกงองูหมายเลข11ครับ นี่นะครับเป็น หลวงปู่บุญมานะครับกับรุ่นเจริญพรเมตตามหานิยมนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่มาแนะนำให้ดูความสวยผมชอบ ประกบมากเลยโคตรสวยเลย <laughs> วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ